สวัสดีครับผมจ่าโอพาชมวันนี้มาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรนะครับผมซึ่งผืนป่าแห่งนี้เป็นผืนป่าที่อยู่ต่ำที่สุดนะครับผมจากหมู่บ้านแม่เสอูนะครับผมและผืนป่าแห่งนี้เป็นผืนป่าที่ชาวบ้านแม่เสอูนะครับผมมาดำรงชีวิตหาสัตว์ป่าแล้วก็หาของป่าก็จะเป็นผืนป่าบริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะครับผมและวันนี้ผมมีภารกิจที่จะพาทุกคนนะครับผมเข้าไปในไร่ของชาวบ้านนะครับผมเข้าไปเพื่อทำการจับพิกัดนะครับผมพื้นที่ทำกินของหมู่บ้านของชาวบ้านนะครับผมแล้วก็จะทำการจัดสรรปันส่วน หาพิกัดแล้วก็แบ่งเป็นพื้นที่แบ่งขอบเขตนะครับผมให้กับชาวบ้านแต่ละครัวเรือนนะครับผมได้มีพื้นที่จัดสรรนะครับผมซึ่งพื้นที่ตรงนั้นนะครับผมได้รับการ อนุมัตินะครับผมจากเจ้าที่กรมป่าไม้นะครับผมให้ทำการจัดสรรปันส่วนนะครับผมขอบเขตตรงนี้และวันนี้ก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับผมของพื้นที่เพาะปลูกตรงนั้นนะครับผมรอบที่แล้วที่ผมพาทุกคนมานะครับผมไปสำรวจพื้นที่แปลงเพาะปลูกโกโก้นะครับผมก็ได้เรียบร้อยแล้วและวันนี้ก็อย่างที่บอกไปจะไปทำการนะครับผม จับพิกัดตรงนั้นนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมพาทุกคนเดินไปตามเส้นทางป่าตรงนี้ก็จะเป็น ลำน้ำนะครับผมที่เป็นบวกรู้จักคำว่าบวกไหมครับบวกหมายถึงหนองนะครับผมหนองคลองบึงนะครับผมคล้ายๆขี้ตมนี่แหละครับที่พวก น้องควายจะชอบลงไปแช่อาบนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับผมวันนี้ต้องมาเช้ามาไวหน่อยเพราะกลัวช่วงบ่ายจะร้อนกว่านี้นะครับผมโอเคไปตามมาครับ โอเคครับผมทุกคนและตอนนี้ผมมาถึงพื้นที่ทำกินจุดแรกนะครับผมซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นของพี่โสภาคุณนู้นนะครับผมคุณเจของชายนี่เองนะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมพื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นพื้นที่ยังไงกันบ้างนะครับผมมีความสูงมีความ เป็น ชั้นเชิงเขาประมาณไหนนี่ครับผมทุกคนสูงแล้วก็โล่งกว้างมากครับผมซึ่งพื้นที่แห่งนี้เป็นของพี่โสภานะครับผมตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำการปลูกอะไรนะครับผม นี่ครับทุกคนนี่ โอ้โหกว้างมากสูงมากเลยทุกคนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับผมได้รับการจัดสรรจากกรมป่าไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่อื่นอีกเยอะเลยนะครับผมอันนี้เป็นจุดแรกนะครับผมก็จะประมาณนี้ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วครับทุกคนร้อนมากโอเค ไปพื้นที่ จุดกันต่อไปไป โอเคครับทุกคน ตรงนู้นก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับผมป่าไม้แล้วก็คุณครูอาร์มแล้วก็เจ้าที่ทหารของผมส่วนหนึ่งนะครับอยู่ข้างล่างนู้นนะครับผมซึ่งทำการมาร์คพื้นที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ยังไม่ออกไปจากพื้นที่จุดแรกนะครับผมยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะครับฝั่งนี้นะครับผม หน้าผาสูงชันของแม่เสอูก็จะยาวมาถึงตรงนี้เลยทุกคนนี่ครับแสงแดดกำลังสาดส่องเข้ามานะครับผม ก็ฝั่งนู้นก็เป็นภูเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เป็นภูเขาแม่เสอูนะครับผม นี่ครับ ป่ะโอเคทุกคนป่ะ นี่ครับทุกคนและผมก็ลงนะครับผม ตลิ่งตรงนี้นะครับผมซึ่งมีใบไม้ทับถมแล้วดูแล้วน่าจะลื่นมากทุกคนนะครับป่ะการลงผมจะสไลด์ลงนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยทุกคนโอ้โหนี่ครับ อึ๊บโอ้โห ชุบ ไม่มีที่จับเกาะเลยมีแต่เถาวัลย์แห้งๆเล็กๆแต่ก็ทรงตัวลงมาได้นะครับผมโอ้ย อันนี้ก็เป็นระหว่างทางเดินไปไร่ของชาวบ้านนะครับผมแห่งที่สองนะผมเมื่อกี้จุดแรกนะครับผมไป ปุ๊บนี่ ปุ๊บ โอ้ วันนี้นะครับผมมากับ ชาวบ้านด้วยนะครับผมมีชาวบ้านมีเจ้าที่ ครูกศนหรือครูอาร์มนะครับผมแล้วก็เจ้าที่ป่าไม้นะครับผมซึ่งได้ <laughs> ล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับผมนะซึ่งผมตามมาช้าแล้วครับผมเพราะมัวเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมโอเคไป โอเคครับทุกคนและตอนนี้ผมก็ลงมาจากไอ้เนินตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสูงชันมากแล้วผมตอนนี้ก็เจอเส้นทางนะครับผมเส้นทางที่สามารถเดินได้นะครับผมนี่ครับตรงด้านข้างก็จะเป็นป่าไม้ไผ่นะครับผมแล้วก็จะมีเสียงน้ำตกด้วยทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหมครับเสียงน้ำเสียงลำธารไหลครับทุกคน นี่ครับ โอเคครับป่า นี่ครับ เดี๋ยวขอแยกแผนกล้องให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะครับนี่นะครับนี่จะเป็นเส้นทางเดินนะครับผมที่ชาวบ้านได้ทำไว้นะครับผมนี่ครับ เป็นทางเดินนะครับผมที่สามารถ นำมอเตอร์ไซค์เข้ามาขับได้ถ้าใครมีความพยายามและความสามารถพิเศษนะครับนี่ครับ มีความสูงชันอยู่ครับตรงนี้นะครับผม นี่ครับตรงนี้ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้มากทุกคนนี่ครับ นี่ครับแสงแดด ก็สามารถนะครับผมสาดส่องเข้ามาถึงบริเวณจุดนี้อยู่ โอเคครับดูจากระยะเส้นทางน่าจะยาวไกลนะครับผมจากที่ผมเคยมาครั้งที่แล้วนะครับผมที่มา สำรวจพื้นที่เพาะปลูกโกโก้นะครับผมเส้นทางประมาณ6 กิโลนะครับผมนะ โอเคครับทุกคนนี่ครับ บรรยากาศของป่าที่อุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านแม่เสอูนะครับผม ซึ่งผมได้ เคยเดินเข้ามานะครับผมหลายครั้งอยู่นะครับผมแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครั้งแรกที่จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศพื้นป่าแห่งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนนี่ครับ เจ้าหน้าที่ชาวบ้านไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมนี่ครับ เส้นทางก็ จะมีความชันนะครับผมความชันซะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สูงซะส่วนใหญ่นะครับผมพื้นที่ราบนะครับผมจะไม่ค่อยมีนะครับผมจะเดินค่อนข้างยากลำบากทุกคนคิดดูสภาพตอนเดินกลับจะต้องเดินขึ้นเขานะครับผมชันมากทุกคนโอ้โหแล้วก็มีความลื่นของเศษใบไม้พวกนี้นะครับถ้ารองเท้าไม่เซฟพออาจมีสะดุดมีล้มได้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับลำน้ำลำธารทุกคนเห็นไหมครับนู่นครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นลำห้วยนะครับผมที่ไหลมาจาก ลำธารห้วยผาจองข้างบนสำนักงานของผมนะครับผมทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันพื้นที่ เพาะปลูกนะครับผมของชาวบ้านโอเคครับ ทุกคนครับและตอนนี้ผมเดินมาถึงพื้นที่เพาะปลูกนะครับผมแห่งที่2ของชาวบ้านแล้วนะครับผมขออนุญาตแพนกล้องครับ นี่ครับก็จะ มีเจ้าหน้าที่ standby รออยู่ข้างหน้าครับพร้อมกับชาวบ้านเจ้าของพื้นที่นะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่ครับมีน้องควายด้วยทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะทำการถ่ายรูปเก็บผลงานก่อนนะครับผมเพื่อทำการส่งให้ผู้บังคับบัญชานะครับผมโอเคนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
น่าจะ โอเค
โอเคครับโอเคครับ นี่นะครับ โอเคครับทุกคน
น้ำอยู่แล้วนี่ล่างไม่อยู่แล้ว
หลังจากที่ทำการถ่ายภาพงานเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะมา ทำความรู้จักกับเจ้าของไร่นะครับผมคนนี้ลุงแจไม่ใช่เจ้าของไร่นะครับผม
โอเค
นี่ครับ คุณหล่อ ลุงหล่อของเรานี่เจ้าของไร่นะครับเนาะ พื้นที่ไร่ประมาณเท่าไหร่ครับ
5 ไร่
5 ไร่เนาะประมาณ5 ไร่ทุกคนนี่ครับ ก็จะเป็นพื้นที่สูงมากทุกคนนี่ครับ
ช่วยเงี้ย
ตรงนี้จะปลูกอะไรครับลุงหล่อครับ พื้นที่ตรงนี้ครับ
ปลูกข้าว ปลูกข้าว
ปลูกข้าวนะครับเนาะ
ปลูกข้าวปลูกพริก
ข้าวไร่อ๋อ
ปลูกข้าวปลูกพริก
ปลูกข้าวปลูกพริกนะครับ
ปลูกแตง
นี่ครับ นี่ก็จะเป็นทีมงานชาวบ้านที่เป็นเจ้าของไร่นะครับผมการมาจากพิกัดนะครับผมแล้วก็จะพาเจ้าของที่เป็นพื้นที่นะครับผมมายืนยันตัวตนแล้วก็เมฆพิกัดนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ครับ
มาเนี่ย 5 ไร่
เราเดินลงมาจากหมู่บ้านประมาณกี่โลครับ
มัน2 กิโล
12
2 กิโล
2 กิโลเหรอแต่ผมคิดว่า6เลยครับทุกคน <laughs> ผมคิดว่าประมาณ6เนาะ6
ครับ มาเท่าไหร่มาก็ 2 กิโล
กิโลถึงไหม
ถือมัน
6 กิโลนี่เดินไปกลับเนาะ
เดินไปกานั่นกะ
ประมาณ6 กิโล
ปุ่นอ่ะลงไปปุ่นอ่ะมา6 กิโลถึงปุ่นอ่ะ
โอเคครับ นี่ครับส่วนครูอาร์มแล้วก็เจ้าที่ป่าไม้บางส่วนก็ทำการสำรวจพื้นที่นะครับ ขอบเขตนะครับผม โอเค
ไป
ไปเราไปกันต่อครับ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะไปอีกไกลเท่าไหร่ครับเนี่ย
มัน ประมาณอีเท่าไหร่ประมาณมันอี ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลนะครับผมอีกครึ่งกิโลแล้วก็จะไปถึง เขตพื้นที่เพาะปลูกจุดสุดท้ายของชาวบ้าน จุดนั้นเป็นของใครไม่รู้นะครับ
ไอ้นี่พูดอีขอคำว่า
อ๋อพื้นที่ต่อไปเป็นของลุงคาวา
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายครับเนาะ โอเคป่ะตามกันไปดูครับทุกคน
ครับ
โอเคนะครับผมและตอนนี้เป็นการพักเบรกนะครับผมผมก็จะพามาชมกิจกรรมยามว่างของชาวบ้านนะครับผมว่าชาวบ้านที่มาด้วยทำอะไรกันตามมาครับตามมาเลย ทำอะไรกันเอ่ย
ค่ะ
ทำอะไรครับ
ค่ะ
อ๋อ หาอะไรครับ หาลูกอ๊อดดูสิ ไหนจับให้ดูหน่อย
โอ้นี่บอก
นี่ครับกระบอกลูกอ๊อด ใครเคยกินบ้างมีทั้งปูปลาน้อยแล้วก็ลูกอ๊อดนี่ครับ
เอาค่ะ
อันนี้คือพี่โสภาคนสวยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ นี่ก็เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านนะครับผมที่สำคัญเพราะมีสัตว์น้ำ
นี่ลูกอ๋อ
ลูกอ๊อดนะครับผม
สีลูกอ๋อ
ปลาน้อยนะครับผมเอาไปทำเมนูอะไรครับ
ไปห่อหมกค่ะ
ห่อหมกห่อหมกฮวก
อ๋อใบช่วย
ห่อหมกฝากป้า
ห่อหมกเอาไปฝากป้า
อ่ะ เอาค่ะ
โอ้น้ำตกไหลเย็นมากทุกคน
เอาค่ะ
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งผัก อะไรบ้างผักกูดผัก กลุ่มผักน้ำนะครับเนาะ นี่ มีพริก
แต่ตัวละวะ หมดแล้วก็
อ้าว
ก็มีอยู่อ่ะ ว่าหมดแล้ว
ให้ดูกันเทได้ไหมครับเนี่ย
มีไหมหมดแล้วก็
นี่ครับ
นี่ก็ เอ้ย
เป็นกิจกรรมยามว่างของชาวบ้านนะครับผมว่างๆนะครับผมหากข้างบนหมู่บ้านร้อนก็จะลงมาหาปูหาปลาหาลูกอ๊อดกันในลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนนี่ครับนี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับผมอย่างเรียบง่ายนะครับผม
โอ้
นะ ตอนนี้ภารกิจในการจัดพิกัดพื้นที่เรายังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรายังจะดำเนินภารกิจนั้นต่อนะครับผม ทุกคน ครับผม โอเคครับ นี่ครับออกจาก น้ำตกเมื่อกี้นะครับผมลำธารเมื่อกี้เราก็จะเดินไปพื้นที่ทำกินกันต่อนะครับผมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างที่เดินไปนะครับผมนี่ก็จะมีทีมงานชาวบ้านเจ้าของไร่เดินนำหน้านะครับผมส่วนผมก็จะเดินตามคอยเก็บบรรยากาศระหว่างทางให้ทุกคนได้ชมกันนะครับนี่ครับ โอ้ย ธรรมชาติสุดๆแล้วก็ร้อนสุดๆนะครับผม เป็นภาพที่หาชมยากนะครับผมบรรยากาศแบบนี้ที่จะให้ชาวบ้านมารวมตัวกันนะครับผมในลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่ครับ
นี่ขอคุยช่วยเนี่ย
ตอนนี้ก็ทำการจัดสรรปันส่วนพื้นที่นะครับผมพื้นที่ตรงนี้เป็นของผู้ช่วยสุรพลใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นชาวบ้านเจ้าของพื้นที่ทั้งหมดเลยทุกคนนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็จะเดินไปกันต่อครับโอเคครับ โอเคเรามาถึงพื้นที่อีกจุดหนึ่งแล้วแล้วก็จะทำการจับพิกัดนะครับ
น้องที่จะนะครับนี่ ร้านนี้
นี่ครับ
น้องว่าน้องไอ้มีเนี่ยดูไอ้มีเนี่ย
นี่ครับ
อ๋อน้องนงกะ
นี่ก็จะเป็นพิกัดของเรานะครับผมเป็น
ก็นี่ เพิ่นละ
ละติจูดลองติจูดนะครับผม
ผู้ไหน
ความจริงตรงนี้นะครับผม <laughs> เป็นหน้าที่ผมแต่ผม ยอมทิ้งหน้าที่ตรงนี้มาทำการถ่ายทำวิดีโอให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะครับผมทุกคน
อันนี้ของนงละ
นะ โอเค
เต็มนง
ตรงนู้นก็เป็น
เดี๋ยวก็จับแปลงเดี๋ยวก็พอแล้วกันแล้วค่อยแบ่งกันนะ
เจ้าที่ป่าไม้นะครับผม
แต่เป็นแปลงใหญ่นะ
พี่เดชคอยจับพิกัดพื้นที่นะครับ โอเคครับ ข้างหน้าข้างล่างก็จะเป็น
คือจับแปลงใหญ่แต่จับเจ้าของของเป็นเจ้าของ
ผม ก็จะมีชาวบ้านบางส่วนนะครับผม เดินอยู่ข้างล่างนู้นนะครับผม เป็นชาวบ้านที่มาด้วยกันนะครับผม
จับของนงก็เดี๋ยว
ตอนนี้การเดินมาก็จะกระจัดกระจายกันไปทั่วหมดเลยครับทุกคน
จะแบ่งกันเลยกันแล้วแต่
นี่ครับ เมื่อได้พื้นที่เราก็จะทำการจดนะครับผมพิกัดแบบนี้เลยนะครับผมทุกคน ตอนนี้ได้ประมาณ7นะครับผม7พื้นที่แล้วนะครับผมไวมาก นี่ครับการทำงานกับทีมงานของผม
ตรงนี้
นะครับผม
การจราจรเหรอ
โอเคครับผม โอเคหลังจากเสร็จจากจุดเมื่อกี้แล้วก็จะไปจุดใหม่ต่อนะครับผมทุกคนอันนี้เป็นการเดินนำครั้งแรกของผมนะครับผม <laughs> บ้าไปแล้วนะครับผมปกติจะตามหลังตลอดนะครับผม <laughs> แล้วแต่โอกาสและจังหวะนะครับผมถ้าจังหวะพื้นที่ที่ลำบากผมก็จะตามหลังถ้าพื้นที่ที่แบบสบายผมจะนำหน้าแบบนี้โอเคก็ว่ากันไป
เราอยู่นี่
โอเคครับผม
ก็ปิดดีเนี่ย
ไปกันต่อครับผม หลังจากนำหน้าแค่ประเดี๋ยวเดียวก็จะให้ชาวบ้านล่วงไปก่อนเลยไป ก็มีชาวบ้านฝั่งนู้นนะครับผมไม่ใช่ฝั่งนู้น standby รอข้างหน้านู้นแล้วกลุ่มหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็ไปจุดนั้นเลยป่ะทุกคน โอเคนะครับผมและมาถึงจุดกลุ่มที่ชาวบ้าน standby รอแล้วทุกคนนี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
อันนั้นน่ะ
ขอเสียงหน่อย นี่ครับ มาทุกคนมาชมบรรยากาศของพื้นที่ลำธารตรงนี้นะครับผมลำธารแห่งนี้ก็มีมุมที่สวยงามหลายมุมมากนะครับผม มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามนะครับผมและเราก็จะทำการเดินผ่านตรงนี้ไปนะครับผมเพื่อไปยังพื้นที่ เพาะปลูกประจำพิกัดนะครับผมอีกที่หนึ่งนะครับผมสำหรับ วันนี้ก็ได้หลายพื้นที่แล้วนะครับผมไปทุกคนตามมาครับนี่ครับ ผมจะไม่เดินลงข้างล่างนะครับผมผมจะเดินลัดเลาะนะครับผม บริเวณนะครับผมขอบนะครับผมขอบของลำธารนะครับผมซึ่งมีพื้นที่ที่สามารถเดินได้นะครับผมมันก็จะมีความนุ่มหน่อยชุ่มชื่นหน่อยนะครับผมฝากทุกคนตามมาครับ ตรงนี้ไม่แห้งแล้งนะครับผมจะมีน้ำไหลตลอดทุกปีเลยตรงนี้นะครับผมไม่มีวันที่น้ำจะแห้งนะครับผมทุกคนตามมาครับตามมาตามมา นี่นะครับนี่ เสียงน้ำไหลลำธารสดชื่นมากทุกคนตามมาครับตามมา ครับผมตามมาเลย ไม่รู้ว่าไกลขนาดไหนนะครับผม แต่รู้สึกว่าไกลพอสมควรนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมภารกิจนะครับผมน่าจะใช้เวลา ในการภารกิจตรงนี้นะครับผมในการหาพิกัดนะครับผมประมาณครึ่งวันนะครับผมทุกคนนี่ครับ คาดว่าพื้นที่ต่อไปน่าจะอยู่ใกล้ๆไม่ไกลนะครับทุกคนนะครับ โหตรงมุมนี้แสงแดดสาดส่องเข้ามาแล้วนะครับผม ร้อนไม่ร้อนทุกคนดูจากสีหน้าของผมนี่เหงื่อแตกเลย <laughs> ขนาดอยู่ท่ามกลางป่าเขานะครับผมป่า เหนื่อยเพราะว่าเหงื่อแตกเพราะว่า เดินเคลื่อนไหวนะครับผมมันก็เลยทำให้ร่างกายมีการเผาผลาญพลังงานนะครับผมเหงื่อก็เลยออกเป็นธรรมดานะครับผมทุกคนนะ โอ้โห ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยคนหิวมากนะหิวจริงๆ ตรงนี้ก็จะมีรอยเท้าน้องควายด้วยทุกคนนี่ครับ นี่ครับ น้องควายจะชอบมากินน้ำตรงนี้ แล้วก็จะมากินหญ้ากินต้นบอนนะครับผมต้นวัชพืชเหล่านี้นะครับผมป่าตามมาครับ เอาไงต่อทุกคนนี่ตรงนี้ยากลำบากต่อการเดินมากนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะใช้วิชา โดดแบบนี้แบบนี้อ้าวอยู่ตรงกลางแล้ว โอ้ทีมงานเราเดินฝั่งนี้ข้ามมาทำไมเนี่ยผิดแล้วเดินทางเก่าเดินทางเก่าทุกคน เดินทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับผมแต่ถ้ากลับตัวทันก็ไม่เป็นไรนี่ครับ ปุ๊บนี่ เดินผิดก็แค่เปลี่ยนเส้นทางเดินให้ถูกโอเคตามมาครับตามมา ตามมา บางคนก็จะเดินไปตามลำห้วยบางคนก็จะเดินลัดเลาะขึ้นข้างบนแบบนี้ทุกคนป่ะผมก็จะเลือกเดินเส้นทางแบบนี้เลยทุกคนนะ <laughs> เส้นทางก็จะสลับซับซ้อนกันนะครับผมเดินลงน้ำบ้างขึ้นเขาไม่ใช่ขึ้นบกบ้างนะครับผม มันก็จะเป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งนะครับผมในการเดินป่านะครับผม นี่ครับ ไม่ได้มาเป็นทหารไม่ได้มาจุดนี้นะครับทุกคน ส่วนนี้ก็คือต้นหวายป่านี่ครับ ใหญ่มากมีใบใหญ่มากทุกคน นะทุกคนตามมาครับตามมาป่า โอ้ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนนะ มาป่าครั้งนี้นะครับผม มีความสุขกันไหมครับ นี่ครับ ก็จะมีพื้นที่ลักษณะแบบนี้หลายจุดหลายมุมมากทุกคนนะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันพื้นที่ต่อไปกันดีกว่าครับโอเคครับ
สกวาโพ
โอเคแล้วผมก็พาทุกคน
สกวาซี
มาพักจุดอีกจุดหนึ่ง
ภาษาบ้านสกวาซี
จะพาทุกคนมาชมอันนี้ดอกลำพูนรู้จักไหมครับเป็นดอกที่อยู่ในป่ากินได้ใช่ไหมครับ
กินได้กินกับน้ำพริกแต่ต้องเผาก่อน
กินกับน้ำพริกแต่ก็ต้องผ่านกระบวนการวิธีเผาก่อนถึงจะกินได้นะครับผม
ถ้าไม่เผาก่อนมันจะเมา
นี่อะไร
โอ้
แข็ง
ชาวบ้านบอกว่าถ้าไม่เผาก่อนมันจะเมากินแล้วจะเมาไม่รู้ว่าอาการเมา
แต่กินเยอะไม่ได้ค่ะแนะนำกินเยอะไม่ได้นี่จะได้ยัง
ไม่แก่
กินเยอะไม่ได้นะครับ
กลับละ
มีอันตรายนะครับผม
เข้ามา
แต่เป็นดอกที่หายากนะครับผมดอกนี้ใครรู้จักบ้าง
ได้แต่ไม่กินเยอะ
ไม่ฟันอ่ะทั้งตัว
ภาษาไทยภาษาอีสานภาษาใต้เขาเรียกว่าผักอะไรดอกอะไร โอเคครับ
ทำสวยทำสวยอะไรทำสวย
ลุงแจครับ
ทำด้วยทำตัวนี้ดีกว่าเนี่ย
นี่ลุงแจก็มาด้วยวันนี้นะครับผม ชาวบ้านมาเยอะมากนะครับผม อันนี้แต่งกายคล้ายทหารนี่ครับชื่อลุงอะไรครับ
ชื่อทวาครับ
ธันวาหรือทาวา <laughs> โอเคมีความสุขกันมากครับในวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีอีกจุดหนึ่งครับ โอเคครับแล้วเรามาเจอกับสมุนไพรชนิดหนึ่ง
มันจะอยู่ตรงนี้
คุ้นตากันไหมครับมันคือรางจืดกินได้นะครับผมราชาแห่งสมุนไพรที่ใช้ในการถอนพิษสุราพิษยาเสพติดต่างๆใช่ไหมครับ
ค่ะเนี่ย
กินยังไงครับมีวิธีกินอีกแบบหนึ่งยังไง
เราต้องเอาดอกมันออกมาอย่างนี้เสร็จแล้วก็ หมุนอุ้ย
ผมเพิ่งเคยเห็นวิธีการกินนะครับผม
เนี่ยกินอย่างนี้
เพื่ออะไรครับ
เอ๊ไม่แน่ใจแต่ว่ามันจะมีรสหวานอยู่ในตัวแล้วก็เปิดออกมาตรงนี้
กินยังไงครับ เดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันทุกคนอ๋อจะมีน้ำหวานของมันใช่ไหมครับ
เนี่ย ค่ะน้ำหวานในเนี้ยลองลิ้นแตะดู
บีบกิน
ลิ้นแตะดู หวานไหมคะ
หวานมากๆทุกคน
มันมีแค่นิดเดียวค่ะ
น่าจะเป็นน้ำผึ้งเกสร แต่ดอกมันก็กินได้อยู่ครับเนาะ
กินได้
เป็นวิธีการกินใหม่ครั้งแรกนะครับผมวิธีนี้
หวาน <laughs> หวานหวานเหมือนน้ำผึ้งเลยแหละค่ะ
คล้ายกันมาก หวานแล้วก็หอมอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
กลิ่นคล้ายๆเห็ดลม นี่ครับ โอเคครับ ไปกันต่อครับ เดินมาได้สักนิดก็ขอพักอีกสักนิดสักหน่อยนะครับผมทุกคน ตรงนี้หลงบรรยากาศตรงมุมนี้มากมันเย็นมากเพราะมันมีเถาวัลย์นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์บันไดลิงนะครับผมทุกคนนี่เถาวัลย์บันไดลิงมันก็จะมีลักษณะแบนๆแล้วก็จะทรงคล้ายบันไดนะครับผมเขาเรียกว่าเถาวัลย์บันไดลิงนะครับผมโอเคไปกันต่อครับ โอเคครับและตอนนี้เราเดินน่าจะใกล้สุดพื้นที่ที่เราจะไปสำรวจพื้นที่นะครับผม พื้นที่ทำกินของชาวไร่ทุกคนต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากนะครับผมอายุน่าจะหลายร้อยปีครับทุกคนดูขนาดลำต้นแล้วก็ความสูงนี่ครับ สุดยอดมากเลยทุกคน โอ้โหไปกันต่อครับไปกันต่อครับตามมาครับตามมา โอเคตามมาครับตามมาตามมาเลยครับตามมาเลยครับนี่ครับ ชาวบ้านบางคนก็จะทำการเก็บภาพสวยๆของบรรยากาศแห่งนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปทักทายพูดคุยกับพี่สาวชาวบ้านเมื่อกี้นะครับผมที่ให้รถทดลองกินดอกลางจืดนะครับผมทุกคน โอเคครับผม คุณพี่สาวครับพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ลงมานานกี่ปีแล้วนะครับ
ประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โหขนาดเป็นคนในพื้นที่นะครับผม10 กว่าปีได้ลงมาที่นี่ครั้งหนึ่งทุกคนถือว่าโชคดีมากได้ชมบรรยากาศแห่งนี้
ต้นไม้ใหญ่กว่าเดิม
โอ้ ต้นไม้ใหญ่กว่าเดิมนี่ทุกคน
<laughs> ต้นไม้ใหญ่กว่าเดิมสูงกว่าเดิม
นี่ครับ มันเริ่มเทิมเลยทุกคนนี่ต้นไม้นี้นะครับผมไม่รู้ว่าต้นอะไรใหญ่กว่าเมื่อกี้มากว่าต้นเมื่อกี้ใหญ่แล้วต้นนี้ใหญ่มากๆใหญ่แล้วก็สูงมาก น่าจะประมาณ500 ปีทุกคน5 ศตวรรษเลยละครับดูขนาดใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าต้นอะไรรู้จักไหมครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะไม่ค่อยรู้จัก
นี่ครับ
ดูใบแล้วน่าจะเป็นต้นมะเดื่อนะคะ
อ๋อต้นมะเดื่อนะครับ
ค่ะใบ
ใหญ่มาก
เนี่ย
นี่ครับใหญ่จริงทุกคนนะมาชมใกล้ๆ
ใบ
นี่ครับ
มันอะ
นี่ครับ
มะเดื่อ
มะเดื่อนี่ครับ
ต้นมะเดื่อ
จะมีความเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ โอ้โหผมมาอยู่
กินได้เหมือนกันนะ
ใกล้ๆนี่ตัวเล็กนิดเดียวเท่ามดเลย ใหญ่จริงๆเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่
เป็นพื้นที่
ลาดตระเวนของทหารกะเหรี่ยง
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม นี่ครับชาวบ้านจะไม่ค่อยลงมา
เสี่ยง มันเสี่ยงก็เลยไม่อยากจะมากัน
เนาะมาเสี่ยงอันตรายครับเนาะ นี่ครับมีความอันตรายจริงๆพื้นที่แถวนี้นะครับผม มาโดยพลการคนเดียวไม่ได้นะครับผมหากเกิดเหตุเจอทหาร ระหว่างทางชนกลุ่มน้อยระหว่างทางนะครับผมไม่รับประกันความปลอดภัยนะครับผมทุกคนนี่ครับ
<laughs> ไม่รับประกันความปลอดภัย
<laughs> โอเค ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ ไปแล้วนะ โอ้มีมะเดื่อด้วยโอ้โห มะเดื่อเป็นพืชเบสิกที่มีทั่วไปตามในป่านะครับผม ใต้ลูกมะเดื่อมีอะไรทุกคนมาดูใกล้ๆนี่ มาซูมดูใกล้ๆเห็นไหมเอ่ย มันคืออะไรเอ่ยทุกคน มันคือตัวดักแด้กระดุกกระดิกด้วยทุกคนเห็นไหมน่ารักมากนะครับผมตัวอ่อนผีเสื้อนะครับผม คิดว่าจะถึงแต่ก็ไม่ถึงนะครับผมคิดว่าจะใกล้แต่ก็ไม่ใกล้นะครับผมไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกทีตามมาไปกันต่อครับทุกคนตรงนี้ก็เต็มไปด้วยป่า อันนี้เขาเรียกว่าสาบเสือนะครับผมสาบเสือตรงนี้นะครับผม สาบเสือ จะมีกลิ่นฉุนเป็นเอกลักษณ์นะครับผมตรงนี้ก็มี ดอกมะเขือพวงด้วยนะครับผมหรือมะแขว้งนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูลูกมันนี่ครับมีลูกด้วยนี่ครับทุกคนนี่ครับกินได้นะครับ หวานครับทุกคน หวานมาก อร่อยหวานไม่ขมนะครับทุกคน นี่จะเป็นสายพันธุ์ป่าทุกคน ชื่นใจตามมาครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งหน่อยทุกคนโล่งมากๆทุกคนนะให้ชมรอบๆเลยนะครับ อย่าง360องศากันเลยนะครับผม ก็ค่อยแพนชมบรรยากาศนะครับผม นี่ครับ มุมนี้สวยงามมากมุมนี้ก็สวยงามมากทุกคน นี่ครับเป็นความสุขระหว่างทางนะครับผมที่เราเดินทางนะครับผม นู่นสูงมากยอดเขาข้างบนนะครับผม แต่แม่เสอูจะมีความสูงขึ้นไปจากตรงนั้นอีกระดับหนึ่งทุกคนสูงจริงๆนะครับผมทุกคนไป กันต่อครับ ตอนนี้ เดินกระจายกันไปทั่วกับชาวบ้าน <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าจะเย็น เย็นขึ้นมาหน่อยนะครับผม โอ้ยสุดยอดจริงๆทุกคนนะ ตามมาครับตามมา ใกล้แล้วอีกนิดเดียวใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วทุกคน โอเค โอเคครับตามมาครับตามมา ทุกคนและตอนนี้ผมเดินมาเจอดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรแต่มีความสวยงามมากทุกคนดูนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ดูนะครับผมว่าเป็นดอกอะไรเดี๋ยวดมดูกลิ่นก่อน กลิ่นคล้ายๆขี้เหล็กทุกคน น่าจะเป็นขี้เหล็กป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมชาวบ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้ผมตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ชมนะครับผมใกล้ๆเลยนี่ครับดอกเป็นสีม่วงนะครับผม ดูทรง ความเป็นช่อคล้ายๆกับดอกพวกอะไรอะ หมามุ้ยนะครับผมคล้ายๆมากทุกคนแต่ไม่ใช่หมามุ้ยนะทุกคนนะ ดอกเขาเหมือนดอกสโหน่นะครับผมดูไปดูมานะครับผมที่เขาไปเจียวใส่ไข่เหลืองๆแต่นี่เป็นสีม่วงนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับผม บริเวณใต้ต้นของ ดอกสวยงามแห่งนี้ตรงนี้นะครับผมนี่ครับ ใต้ต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมลำต้นไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่กิ่งก้านสาขานะครับผมนี่ครับ เป็นแบบนี้พื้นนะครับผมก็จะร่วงหล่นเต็มไปหมดเลยนะครับผมด้วยดอกนะครับผม ดอกของต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนี่ครับ ลำต้นก็เป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนใครรู้จักคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม เป็นดอกไม้ป่านะครับผม โอ้ไม่เคยเห็นนะครับผมมาในป่าครั้งนี้พืชไหนที่ไม่เคยเห็นก็เคยเห็นนะครับผมทุกคนตรงนี้นะครับผมโอ้โห ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าดอกอะไรไม่รู้นะครับผมโอเคครับ นี่ครับทุกคน อันนี้ครับ หวายครับหวาย เอาไปกินใช่ไหมครับ
ค่ะเอาไปกิน
นี่ครับ เรียกว่าหวายใหญ่ใช่ไหมครับ
หวายใหญ่
โอเคครับ
ไม่ใช่หวายเล็กหวายเล็กจะเล็กกว่านี้
รสชาติขมหวานอร่อย
ค่ะใช่
นี่ครับ
แต่อยู่ที่การตัดคนมือตัดด้วยเนาะ
กิน อ๋ออยู่ที่มือตัด
บางคนก็ตัดขม
อ๋อเกี่ยวด้วยเหรอครับ
เกี่ยว
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่ว่าหวานหวายคือหวายไม่ใช่อยู่ที่ มันไม่ได้อยู่ที่รสชาติจัดๆหรอกมันอยู่ที่มือคนตัดบางคนตัดหวานก็หวาน
ถ้าตัดหวานก็หวาน ถ้าตัดขมก็ขม
ขมขมปิ๊ดเลย
อย่างพี่สา วอะไรนะครับชื่อ
สุดาค่ะ
พี่สุดาพี่สุดานี่น่าจะหวานนะครับเนาะ
ไม่แน่ใจเคยตัดมาแล้วขม ขมพอกิน
<laughs> อ๋อ
ไม่ขมมาก
พืชนี้มีความเอกลักษณ์ที่แปลกมากนะครับผมถ้าใครตัด ถ้าตัดหวานก็หวานถ้าตัดขมก็ขมแปลกนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแมลงป่าเรียกว่าแมลงป่อนะครับผมช่วงนี้จะเยอะมากนี่ครับตัวแดงๆนะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นวิถีนะครับผมของชาวบ้านนะครับผม โอเคครับ นี่ทุกคนผมเจอกับสัตว์แปลกชนิดหนึ่งนะครับผมมันคือ แมงมุมน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ทุกคนได้ชมนะครับผมมันเกาะกันเป็นกลุ่มดูน่ากลัวมากทุกคนนะครับโอเคครับ ไปว่าแล้วเราไปชมกันเลยขออนุญาตแพนกล้องครับ นี่ครับ ขออนุญาตซูมให้ทุกคนได้ดูชัดๆนี่ครับ อยู่กันเป็นก้อนเป็นกระจุกเลยนี่ครับ เห็นแล้วสยอง เฮ้ยทุกคนนี่ครับ มันคือ แมงมุมน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้จักใครรู้จักคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม โอเคครับ ชาวบ้านบางคนก็ทำการนะครับผมรีแลกซ์ไปในตัวนะครับผมพักเบรกในการเดินทางนะครับผม โอ้ย การมาครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆนะครับผมทุกคนโอเคครับผม โอเคครับทุกคนและวันนี้ภารกิจของพวกเราในการหาพิกัดนะครับผมพื้นที่ทำกินของชาวบ้านก็สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโคอามสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
16.1
นี่ครับ
16 จุด
อันนี้ก็เป็น ลำดับพิกัดพื้นที่ทำกินของชาวบ้านทั้งหมด 16 จุดพื้นที่นะครับผมนี่ครับ มีทั้งแบบย่อยแล้วก็แบบใหญ่รายละเอียดซับซ้อนเยอะมากนะครับผมทุกคนโอเคขอบคุณทุกคนด้วยละกันนะครับผมที่เดินทาง เข้ามาติดตามพิกัดครั้งนี้ด้วยกันนะครับผมขอบคุณนะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคและตอนนี้ผมและทีมงานทุกคนก็จะทำการเดินทางกลับไปที่แม่สวยอูนะครับผม นึกถึงทางที่เดินมาแล้วยากมากๆที่จะเดินกลับคงจะลำบากน่าดู นี่ครับ โอเคขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนอะขอบคุณครับขอบคุณครับ